Axiom Newscast สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Axiom Newscast รายการข่าวที่พร้อมนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจและสร้างแรงบันดาลใจจากทั่วทุกมุมโลกในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ คุณธนาและคุณผู้ชมทุกท่านคะ วันนี้เรามีข่าวดีข่าวที่เต็มไปด้วยพลังบวกมาฝากกัน ถึง ห้า เรื่องราวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จจากความมุ่งมั่นส่วนบุคคล ความก้าวหน้าทางสังคมหรือแม้กระทั่งการพลิกฟื้นอุตสาหกรรม มาติดตามชมไปพร้อมกันเลยค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในประเทศไทยครับ กับเรื่องราวความมุ่งมั่นในการพัฒนาเยาวชน มูลนิธิดรอมรเทพดีโรจนวงศ์ยังคงเดินหน้าสานต่อปณิธานของดรอมรเทพดีโรจนวงศ์ผู้ก่อตั้งบริษัท Better Way Thailand จำกัด ในการพัฒนาการศึกษาและสังคมไทยอย่างไม่หยุดยั้ง ล่าสุด มูลนิธิได้จัดกิจกรรม Better Me Better Society หรือดีขึ้นที่ตัวเราสังคมก็ดีขึ้นตาม เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์และพลังบวก เพื่อขับเคลื่อนสังคมไทยให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ
กิจกรรมนี้จัดขึ้นที่อาคารสำนักงานใหญ่บริษัท Better Way Thailand จำกัดถนนรามคำแหง กรุงเทพ พร้อมกับการจัดงานรำลึกพร้อมกันที่ศูนย์กระจายสินค้า Betterland และบริษัทร่วมทุนในต่างประเทศทั้งจีนและเมียนมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทในการยกระดับคุณภาพชีวิตและการศึกษาของคนไทย และยังมีการประกวดคลิปวิดีโอ TikTok ในหัวข้อ วิธีฮิวใจ สร้างจิตดี กายดี สังคมดี เปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม นับเป็นแรงบันดาลใจที่ดีของการเสียสละ เพื่อส่วนรวมและการลงทุนในอนาคตของชาติค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ ซึ่งยังคงอยู่ในแวดวงผู้นำและการพัฒนาศักยภาพคนไทยครับ เตรียมพบกับงานสัมมนาครั้งยิ่งใหญ่ Dragonfly Summit สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะกลับมาสร้างแรงบันดาลใจและเพิ่มศักยภาพผู้นำยุคใหม่ ภายใต้แนวคิด Lead Well หรือนำอย่างเข้าใจ ลึกซึ้ง และยั่งยืน และ Flow หรือภาวะลื่นไหล งานนี้จัดขึ้นโดย สาม ผู้ทรงอิทธิพล คุณพระนับนาพรประภา คุณวูดดี้วุฒิธรมิลินจจินดา และคุณซินดี้สิรินยาบิชอฟครับ
ใช่ค่ะ งาน Dragonfly Summit สองพันยี่สิบห้า มีเป้าหมายชัดเจนที่จะสร้างคอมมูนิตี้สำหรับผู้นำและผู้ที่สนใจการเติบโต เพื่อร่วมการค้นหาคำตอบว่า มนุษยชาติจะอยู่รอดในสภาวะวิกฤตต่างๆ ได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ เทคโนโลยี หรือสุขภาพกายและใจ งานสัมมนาจริงจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พารากอนฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอนกรุงเทพ ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่ผู้นำและบุคคลทั่วไป จะได้เรียนรู้ การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม การพัฒนาภาวะผู้นำจากภายใน และการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นคงค่ะ
และเมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกก็ต้องไม่พลาดข่าวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท ที่กำลังใช้ประโยชน์จากกระแสความสำเร็จของภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องล่าสุด Jurassic World Rebirth ซึ่งเข้าฉายไปเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า และได้มีการถ่ายทำในสถานที่สวยงามของประเทศไทย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงภาพยนตร์หรือ Film Induced Tourism ครับ
นับเป็นการใช้กลยุทธ์ที่น่าสนใจมากค่ะ ททท ได้จัดกิจกรรม Jurassic World Rebirth Global Media Event ระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเชิญสื่อมวลชนและอินฟลูเอนเซอร์ต่างชาติกว่า สามสิบ ราย มาสัมผัสประสบการณ์จริงณสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ในจังหวัดกระบี่ พังงาและตรัง ทางภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งนอกจากจะช่วยตอกย้ำภาพลักษณ์ของประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางการถ่ายทำภาพยนตร์ระดับโลกที่เปี่ยมด้วยความสวยงาม ทางธรรมชาติแล้ว ยังช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นอย่างมหาศาล ถือเป็นการพลิกโฉมโอกาสจากกระแส Pop Culture ให้เป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ
จากเรื่องราวในประเทศไทยเราไปดูข่าวสร้างแรงบันดาลใจจากต่างประเทศกันบ้างครับ กับเรื่องราวของผู้ลี้ภัยชาวซีเรีย ที่ชื่อว่าอามาลอัลมัสรี เธอเดินทางมาถึงประเทศเยอรมนีด้วยความหวังเพียงน้อยนิด แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อ เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเรียนภาษาเยอรมนีด้วยตนเอง และลงทะเบียนเรียนหลักสูตรวิศวกรรมออนไลน์ จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เอง อามาลได้กลายเป็นผู้นำโครงการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนที่พักผู้ลี้ภัย ซึ่งเป็นโครงการที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนจำนวนมากครับ
ใช่แล้วค่ะ โครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคเท่านั้น แต่ยังมอบไฟฟ้าฟรีให้กับผู้ลี้ภัยหลายร้อยครอบครัว เรื่องราวของอาเมาเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงศักยภาพ ที่ยังไม่ถูกนำมาใช้ของคนในชุมชนผู้ผลัดทอน และแสดงให้เห็นว่าความพยายามส่วนบุคคลสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกที่ยิ่งใหญ่ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร เป็นแรงบันดาลใจให้เราไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และเชื่อมั่นในพลังของตนเอง ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้ ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามค่ะ
ปิดท้ายด้วยข่าวที่สร้างความหวังครั้งใหญ่ในวงการแพทย์ครับ กับความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งสมองสามารถเอาชนะโรคได้ ด้วยการบำบัดด้วยเซลล์บำบัดแบบใหม่ ซึ่งเป็นข่าวดีที่สร้างความหวังให้กับผู้ป่วยมะเร็งทั่วโลกครับ
รายงานข่าวระบุว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งสามารถเอาชนะมะเร็งสมองชนิดร้ายแรงที่เรียกว่าไกลโอบลาสโตมาได้ด้วยการบำบัดด้วยเซลล์บำบัดแบบทดลอง การรักษาด้วยยาภูมิคุ้มกันบำบัดที่เรียกว่าอิปิลิมูแมบนี้แสดงผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง โดยเนื้องอกในสมองหายไปจากการสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งนำไปสู่การทดลองทางคลินิกสำหรับผู้ป่วยที่เพิ่งได้รับการวินิจฉัยใหม่ แม้จะยังไม่ได้ระบุสถานที่เฉพาะเจาะจง แต่ผลลัพธ์นี้เป็นผลจากการทดลองในศูนย์การแพทย์ชั้นนำในประเทศที่พัฒนาแล้ว เช่นสหรัฐอเมริกา ข่าวนี้ถูกรายงานเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นับเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ป่วยและครอบครัวที่ต้องต่อสู้กับโรคมะเร็ง แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้งของวิทยาศาสตร์การแพทย์ และมอบความหวังว่าโรคที่เคยเป็นอันตรายถึงชีวิต อาจสามารถรักษาให้หายขาดได้ในอนาคตค่ะ
และทั้งหมดนี้คือ ห้า ข่าวสร้างแรงบันดาลใจจากทั่วโลกที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับ
หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มพลังใจให้กับทุกท่านได้นะคะ
วันนี้ผมธนาและมิ่งขวัญต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และ follow รายการของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ